ข้างในอ่ะ
ของเล่น
ของเล่นเซอร์ไพรส์เหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไหนโฟนแกะดิโฟนแกะโฟนแกะ
ป้าแกะ
โฟนแกะโฟนแกะ
ป้าแกะให้หนูหน่อย
แกะแล้วไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรน้องโฟนไปซื้ออะไรมาเนี่ยฮะวันนี้
เดี๋ยวหนูบีบให้ดู
น้องโฟนซื้ออะไรมา
ฟองบับเบิ้ลบีโบ
เขาบอกว่าเป็นตัวที่เป็นฟู่ๆครับเป็นเหมือน bubble เวลาใส่ลงไปในน้ำไหนมีไหม
ลองทายว่ามีของเล่นไหม
ไม่มีแล้วไหนซื้อมาจากไหนไดโซนะครับ
ไม่ใช่ มัน
มันเป็น
ไม่ใช่ได้ค่ะ
ไดโซใช่ไหมซื้อมาจากไดโซ
ร้านร้านร้านเครื่องเขียน
ร้านเครื่องเขียนเหรอ อ๋อไดโซนะมันเป็นมันเป็น
อ๋อ มีได้ดอก
สบู่เหรอ
มีได้สองสองที่มีสีเขียวกับสีชมพู
เดี๋ยวป้าดูก่อนมันคืออะไร Sea Life
มี เพนกวินอะไร
อ๋อคือเป็นบาสบอลเป็นสบู่อาบน้ำเป็นเป็นฟองน้ำนะเดี๋ยวเราจะไปลองน้ำนะครับในถัง
กินไปเลย
ในถังแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคสวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปลองน้ำก่อนนะลองตอนนี้เดี๋ยวป๊าป๊าลองน้ำให้น้องโฟนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
แกะ
เอาให้น้องโฟนลงไปข้างในนะไม่เป็นไรลูกวางไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวเรารอน้ำเต็มนะครับ
นี่อ่ะ แล้วก็ยางใส่ด้วย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในอ่างแล้วน้ำเต็มแล้วถุงยางใช่ไหมเดี๋ยวน้องโฟนเอานี้ใส่ลูกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอ่ะ
ยาง
หนึ่งสองสาม หุยมันเป็นฟองขึ้นมาแล้วไหนโฟนลองนั่งดิ นั่งไปเลยลูกไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมันเป็นฟองแล้วอ่ะเพื่อนๆโอ้ ไหนไหนเอามือจับขึ้นมาดูสิมี bubble ขึ้นมาปะ
เหนียว
อุ้ยเป็นสีฟ้าแล้วนี่ไงละลายแล้ว
เหนียวเหนียว
อุ้ยละลายแล้วอ่ะ
ป้าต้องจับให้หนูหน่อย
นี่ไง ละลายแล้ว
ละลายไปเลย
นี่ไงเป็นเป็นบาสเนี่ยลูก
ป้าลองแกะออกมามีของเล่น
แกะไม่ได้ มันจะค่อยๆละลายแบบนี้แหละ เนี่ยเป็น bubble น้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าแล้วนะอุ้ยเป็นสบู่นี่ไงลื่นๆนี่ไง เนี่ยมีฟองแล้ว
นี่ ไอ้ฟ้า
หนูหอมด้วย
ละลายแล้ว
บุ้ม บุ้ม
ว้าย น่ากลัวจัง
น่ากลัวครับเดี๋ยว
อู้อู้เต็มอ่างเลยอ่ะชิ้นส่วน
อ่างแล้วอ่ะ นี่ไง
เฮ้ยมีของเล่น
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ของเล่น
ของเล่นเซอร์ไพรส์เหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไหนโฟนแกะดิโฟนแกะโฟนแกะ
ป้าแกะ
โฟนแกะโฟนแกะแกะแล้วไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรอ่ะ
ป้าแกะให้หนูหน่อย ไม่ใช่หนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าปะ
หนูก็ เตา
เต่าเต่า
เตา
เต่าเต่าอุ้ยอุ้ยมีเต่าลอยได้ ด้วยมีเต่าด้วย เฮ้ยมีเต่ามีเต่า
จับเตา จับเตาไม่ได้โอ้โอ้เต็มอ่างเลย
เต็มอ่างแล้วไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสบู่ไงเนี่ยเอาไว้ล้างถูตัวก็เป็นสบู่นี่
อะ เป็นยาง
นี่ไง
พลาสติกเลยอ่ะ เฮ้ย
ลอยได้ด้วยนะนี่คือเต่านะครับที่อยู่ข้างใน
พลาสติก
ในพลาสติกนะอ่ะนั่งลงเลย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นลึกๆอ่ะ
โอ้ยน้ำสีฟ้าเลย
มาดูถ้าเป็นลึกๆก็ลอยขึ้นมาได้
หอมด้วย นี่เต่าลอยน้ำด้วย
ไม่ใช่ป้าถ้าทำแบบนี้เต่าลอยได้
ใช่มันเบาไงมันเหมือนมีฟองอากาศอยู่ลงมาก็ลอยได้ อุ้ยหงายท้องว้าย
อุ้ย
เต่าตาย
เต่าแล้วเต่า
อ่ะ โอเคนะครับก็นี่มันเป็นอันนี้นะในถ้าไปซื้อในไดโซะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับเขาจะเขียนว่า
เหมือนที่บีมอ่ะ
ใช่
ที่บีมเอาอ่ะ
เป็น บาธบอลนะครับคือเป็นเหมือนกับสบู่เอาไว้อาบน้ำนะครับแล้วก็มีของเล่นข้างในแบบนี้นะครับ
อ้าวแล้วมันไม่มีปลาเฮ้ยหนังยางงู งู งูเอาออกไปดีกว่า อืม
ใส่สบู่เข้าไปด้วย ให้น้องโฟนตีโอ้ยมีฟองแล้ว
ไม่หอมอ่ะ
หอมใช่ไหม
ไม่หอม
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยจับไปไหนอ่ะ
โอ้ยเต่าหายนี่ไงลอยอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
หาหา
จับไปไหน
อุ้ยหาเจอป่ะหาเจอป่ะ
เฮ้ย
หาเจอป่ะ
ไม่เจอ ไม่เจอ
ปาตีน้ำให้
ไม่ใช่นะ เต่าอ้าวมันไม่มีตัวสีส้ม
ใช่
อืม อืม
อันนี้น้องโฟนทำการบ้านยังลูก
ทำแล้ว
ทำแล้วนะครับก็มาเล่นได้อย่างนี้นะ
อืม
อ้าว โอ้มีฟองด้วย
อืม อืมอืม
ปาร์ตี้น้ำให้จะได้มีฟองโอ้ไหนนะ
ทะลุอ่างไปแล้ว ทะลุอ่าง
โอเค
ขาขยับไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยเดี๋ยวให้น้องโฟนอาบน้ำนะครับน้องโฟนไหนเพื่อนๆดูหน่อยจะเดี๋ยวเราจะลาแล้วโอเค
หนูรีวิวแล้ว
อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆไปไปไปสวัสดีครับอย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร
กดติดตาม
กดติดตามน้องโฟนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สนุกมากเลยนะครับ ไหนตัวอะไร ให้เพื่อนๆดูดีๆไม่ได้ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูดีๆโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหลอกไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เอาไว้